ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก แปดสิบเอ็ด ละธรรมสิบอย่างได้จึงควรเป็นพระอรหันต์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลละธรรมสิบอย่างเหล่านี้ได้ จึงควรทำให้แจ้งอรหันตผล ธรรมสิบอย่างคือ หนึ่ง ราคะ ความกำหนัดยินดี สอง โทสะ ความคิดประทุษร้าย สาม โมหะ ความหลง สี่ โกธะ ความโกรธ ห้า อุปนาหะ ความผูกโกรธ หก มักขะ ความลบหลู่บุญคุณท่าน เจ็ด ปลาสะ ความตีเสมอ แปด อิสสา ความริษยา เก้า มัจฉริยะ ความตระหนี่ สิบ มานะ ความถือตัว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลละธรรมสิบอย่างเหล่านี้แลได้ จึงควรทำให้แจ้งซึ่งอรหันตผล